Welcome to Feedpod.
แตกลาย
ไอดอล
ซีซั่นสอง
มาไงอ่ะ
ขอหวีดด้วยคนนะ
งง
ก็เพราะเธอที่ทำให้ฉันนั้น
สวัสดีครับ มาแล้วครับกับแตกไล่
ไอดอล
ซีซั่นสองนะฮะ มาแล้วนะครับ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ช่วงปลายเดือน ปลายเดือนก็สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะใครหลายๆคน
อ่า ครับ ครับ
คนตามไอดอลก็หนักหน่อยนะฮะ
ครับ
เพราะเงินเดือนที่มีได้เปย์ไปให้กับเหล่าไอดอลหมดแล้ว พวกฉันต้องกั้นกินมาม่ากันเป็นประจำนี่แหละ
โอ้อย่าว่าแต่มาม่าเลยทุกวันนี้บางทีอาจจะได้มีขอข้าววัดกิน
<laughs> แหมอ่ะโอเคก็กลับมาเจอกันแบบนี้หนึ่งทุ่มวันพฤหัสนะครับอ่ะวันนี้วงที่เราจะพูดถึงวันนี้ผมเลือกคนมาถูกคนมากเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ดูแลน่าจะคลุกคลีมากที่สุดแล้วล่ะนะในกลุ่มของเราสามคนนะวันนี้เลยมีแค่พี่ออยกับผมนะฮะ original เรา
อ่า อือฮึ ใช่ แน่นอนฮะไม่ใช่วงที่ไหนอื่นไกลฮะ The Glass Girls จ้า
อืม The Glass Girl นะฮะซึ่งวันนี้คนที่จะเล่าเรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับพี่เลยพี่ออย
อ่ะก็ก็ก็มาสักขนาดก็โยนมาสักขนาดนี้จะให้ใครอ่ะ
<laughs> ก็ต้องเป็นพี่แล้วล่ะอ่ะมา
ผีสางผี
The Glass Girl
สางนาไม้ที่ไหนไงบ้าบอ
เอ้าปะโถเอ้ยอ่ะมายังไงสิครับ
อ่ะเริ่มต้น The Glass Girl เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นชื่อโปรเจกต์นะจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยเขามีคอนเซปต์เปรียบเหมือนที่ว่าให้ตัวเราเป็นแก้วที่คอยรับทักษะสิ่งต่างๆการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้น
อืม
ซึ่งแน่นอนครับสองแกนนำหลักไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกลฮะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในในวงเนี่ยเขาจะเรียกสองคนนี้ว่าเป็นแม่แม่จอยกับแม่อุบอิบ
แม่จอยนี่เมื่อก่อนอยู่วงไกอา
ถูกต้อง
อ่าแม่อุบอิบนี่เมื่อก่อนเป็นนักร้องอยู่วงอ่าจูเลตบาลคานี
อืมหรือถ้าใครแบบคุ้นหน้าคุ้นตาขึ้นมาอีกนิดนึงก็เคยแข่งในรายการได้ก็ The Duet ร้องหน้าคู่
อ่าใช่ใช่
ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีมาทำค่ายด้วยกันได้แหละชื่อค่ายว่า เค เอ็น ดับเบิลยู Entertainment นะฮะ
อืม
ซึ่ง The Glass Girl เนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นโปรเจกต์ที่ว่านำเด็ก trainee มา ยี่สิบ คนคอยทำการเรียนรู้ทักษะต่างๆ
อืม
ตั้งแต่แต่งหน้าร้องเพลงมีเต้นอะไรพวกนี้ว่ากันไปที่มีคลาสแต่งหน้าเพิ่มด้วยเพราะบางคนก็แต่งหน้ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลักษณะมันจะเป็นแบบคัดเลือกกันเพื่อที่จะหาคนที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะได้เดบิวต์ซึ่งแน่นอนว่าหลักๆเลยเนี่ยเกณฑ์ที่ใช้วัดเนี่ยคือการแสดงด้วยร้องเต้นการตอบคำถามบุคลิกอื่นๆแน่นอนว่าให้มีโอกาสได้ไปเจอกับแฟนคลับด้วยในนอกงานนอกสถานที่ด้วยบนเวทีก็ด้วยเหมือนกันซึ่ง
ครับ
ยี่สิบ คนเนี่ยคัดจริงๆเนี่ยเอาแค่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวที่จะได้เดบิวต์
อืม และอีกครึ่งหนึ่งอะฮะ
อีกครึ่งหนึ่ง
ตายตกตามกันไป <laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไปแล้วอันตรธานหายแล้วหายแล้วไม่กลับมาไม่ใช่ขนาดนั้น
แค่แค่ตกรอบไปแค่นั้นแต่ว่า
แค่แค่รอจังหวะเท่านั้นเองงานแรกเนี่ยที่น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสไปโชว์ตัวเนี่ยก็ไม่ใช่งานที่ไหนอื่นไกล
อ่า
เจ เค Street Cover Party สองพันสิบเก้ามั้ง
อ๋อ สองพันสิบเก้าสองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้า เป็นงานแรกมั้งในความรู้สึกที่แบบว่าได้มีกิจกรรมในฐานะแบบ Member Idol อะไรประมาณนี้ไทม์ไลน์ต่อมาขออนุญาตว้าไปนี่เลยละกันวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกสองได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะภายในงาน
อืม
Dream Come True Debut The Glass Girl Project เรียกว่าเดบิวต์เต็มรูปแบบก็เป็นการโชว์ความสามารถในพวกนี้ว่ากันไปแล้วก็มีร้องเต้นเล่นอะไรพวกนี้ว่ากันไปซึ่งแต่ละคนบางคนก็ฉีกลุกไปก็มีนะ
อืม
บางคนฉีกลุกไปก็มีนะบางคนนี่ก็ความสามารถก็สุดยอดทีเดียวเชียวร้องก็ร้องดีบางคนทางบางคนก็สายเต้นไงเต้นก็เต้นแบบเหมาะสมกับเพลงอะอะไรประมาณนี้ว่ากันไปนั่น
ใช่ ซึ่งถ้าใครตามเพจแต่ไลน์ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย ก็คือพี่ออยก็ถ่ายภาพงานนั้นมาให้ดูด้วย เพราะพี่ออยก็ไปมา
ถูกต้องอันนี้คือไปในการแต่ไม่ได้ไปในฐานะแอดมินนะตอนนั้นคือไปในฐานะแบบโอตะธรรมดาธรรมดาเนี่ยคนหนึ่ง
แกโอตะ เพราะเพจตอนนั้นยังเพิ่งเปิดใหม่อยู่ตอนนั้น
เพิ่งเปิดใหม่ยังไม่ได้อะไรมากแล้วก็มีโอกาสได้ไปด้วยรีวิวของอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนั่นจริงๆเนี่ยก่อนที่จะถึงสามสิบพฤศจิกายนเนี่ยมันมีก่อนนั้นอีกก็คือ
อืม นี่แหละ
Idol Market แต่ว่าอันนั้นมันไม่ใช่งานประเด็นไม่ใช่สาระสำคัญอะไรมากเพราะว่า
อืม
มีการเปิดเพลงประจำโปรเจกต์แต่ว่าเพลงนั้นเนี่ยชื่อเพลงเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องขออภัยคุณฟังนิดนึงว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยอันนี้พยายามหาแล้วนะฮะหาไม่เจอ
เอาหาไม่เจอละฮะ
อ่าใช่ใช่นี่พยายามหาแล้วหาไม่เจอจริงๆถ้าถ้าเจอหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์อะไรมาได้นะฮะติชมอะไรมาได้นะฮะตรงนี้กลับมาที่สามสิบพฤศจิกาสามสิบพฤศจิกาหกสองก็มีการประกาศคนที่จะได้เดบิวต์อย่างที่บอกว่าสิบคนที่จะได้ขึ้นมาเป็น
ครับ
unit unit หนึ่งชื่อว่า Brown Sugar
ยูนิตน้ำตาลทรายแดง โอ้ยหวานฉ่ำเลยใช่
เออใช่ว้าจนมดกัดกันกูจะบ้า
อ้าว <laughs> ก็ Brown Sugar มันน้ำตาลทรายแดงเนี่ยฮะ
ทีนี้เนี่ยไอ้เราก็คิดว่าตอนแรกสิบคนปรากฏว่าตอนประกาศจริงไม่ใช่สิบ
กี่คนครับ
เพิ่มมาอีกสองเป็นสิบสอง
สิบสองคนอ่าก็โอเคนะอย่างน้อยเพิ่มช่องว่างมาอีกสอง
ที่เพิ่มมาอีกสองเพราะว่าแม่จอยกับแม่อิฟเนี่ยเห็นพัฒนาการของสองคนที่เห็นได้ชัดแล้ว
อ่า อืม
พอดีว่ามันหลุดท็อปสิบ
อื
ก็รู้สึกเสียดายต้องใช้คำนี้ว่าเสียดาย
ม เสียดายเสียดายเป็นการเปิดโอกาสดึงตัวกลับมาถ้างั้นเราก็ต้องเข้าเรื่องสมาชิกแล้วล่ะ อ่าว่ามีใครกันบ้าง
อ่ะ สมาชิกทีนี้ช่วงระหว่างนี้เนี่ยมันก็มีคนเข้ามันก็มีคนออกอะไรเนี่ยว่ากันไปจนล่าสุดตอนนี้
ครับ
จำนวน member เหลือสิบคน
อ่าเหลือสิบแล้วตอนนี้อืมอ่ะมีใครบ้างครับ
ตอนนี้เหลือสิบ แน่นอนเรื่อง member เนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่เดบิวต์กันไปเนี่ยมีทั้งหมดได้สิบสองคนในใน unit ของ
อ่ะมา ครับ
Brown Sugar ซึ่งใน Brown Sugar ณตอนนั้นขอย้ำว่าณตอนนั้นสิบสองคนที่ว่านี้มีใครบ้างฮะก็จะมีก้อยกัญญารัตน์อิ๋วพรน้ำมนต์ไข่มุกสุพิชยากุ้งกิ้งณสภักแล้วก็มีจ้าณภัทรเอเชียพิรยาอิมเอมพัชยานะฮะมิ้นอรุณรัตน์มนถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะนภัสมนนะฮะแล้วก็มีออมนภัสสรแล้วก็ปูเป้วรมนแล้วก็พันช์พรพิมลอันนี้คือสิบสองคน
อืม ครับ
ที่ได้มีการเดบิวต์กันไป แต่ในสิบสองคนนี้ก็มีคนที่ขอจบออกไป นะฮะก็คือเอเชียก็เลยมีการสับตัวให้มะนาวขึ้นมาแทนถามว่ามะนาว The Glass Girl ถ้าคุ้นหูกันดีมะนาว The Glass Girl คือคนพากย์เสียงผีราตรีใน Home Sweet Home ภาคสองนี่แหละ
อ๋อ
หลังจากนั้นก็มีคนทยอยทยอยจบการศึกษาไปเนาะเพราะด้วยเรื่องภาระส่วนตัวภาระการเรียนส่วนใหญ่จะเป็นภาระการเรียนซะมากกว่าอ่าทีนี้เสริมหนึ่งอิ๋วเนี่ยเป็นอดีตนักแสดงตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเดอะซีรีส์ด้วยนะแล้วโดดแล้วโดดมา
อืมใช่ อื ม
feel ไอดอลเนี่ยมันก็สายบันเทิงเหมือนกันนะแต่มันก็จะ
อ่าคนละแนว
คนละแนวกัน ใช่
อ่า
ทีนี้ ข้อมูล member ปัจจุบันที่สุด
อ่ะปัจจุบันณตอนนี้
ณตอนนี้ณเวลา
สิบคน
ณเวลาการบันทึกเทปเหลือสิบคนก็มี
ครับ
จ้ามิ้นพันอิ๋วอิมเอมออมไข่มุก ก้อยมนและมะนาวสิบคนนี้หลังจากที่ยูนิต Brown Sugar เนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้น ก็ซิงเกิลแรกอย่างเป็นทางการนะฮะก็ได้ออกมาเหมือนกันนะฮะชื่อว่าปั่นป่วน
อ่าซิงเกิลแรก ปั่นป่วน
ซึ่ง
อื
ดูจาก เอ็มวี
ม
แล้วก็ปั่นป่วนสมชื่อจริงๆ
หลายคนอาจจะงงนะปั่นป่วนแล้วไงปั่นป่วนมาชวนลากัน
เพื่อได้
<laughs> ฉันว่าเธอกับฉันเอาไม่ใช่
ฉันไม่ห้ามเลยนะ
อ๋อโทษทีอะผมดูละครมากไป
ฉันไม่ห้ามด้วยนะ
พี่น้องเมื่อกี้หยอกนะให้ไปฟังเอาในเพลง
ให้ฟังกันเอาเองนะคะเดี๋ยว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 อี
ให้ไปฟังครับเพราะว่าเดี๋ยว editor เขาใส่มาให้
เฮ้ยเธอใส่มาให้นะคะใส่ใส่อันที่ถูกต้องนะอย่าใส่อันผิดมานะ กูกลัวเนี่ย
เพลงมันสไตล์ไหนพี่ปั่นป่วน
ก็สไตล์ให้อารมณ์แบบมันก็แบบสดใสทะเลนทะเลนนิดหน่อยซึ่งบอกเลยนะครับว่าหน้างานใน เอ็ม วี ที่คุณเห็นปั่นป่วนแค่ไหน Behind the scene คูณเข้าไปฮะคูณเท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่จินตนาการเอาเอง
เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกัน เจอเจอฉันเจอเจอเจอเธอเมื่อไร หัวใจของฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธออยากจะเจอ ทุกๆวัน
หลังจากพ้นอันนั้นไปละเรียบร้อยขึ้นปี สองพันยี่สิบ
ครับ
อย่างที่ทราบกันดีเกิดอะไรขึ้นโควิดมา
โอ้ช่วงหลังเราเสนอเรื่องโควิดเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเพราะอย่างที่บอกกันตั้งแต่แรกเริ่มแล้วว่าโควิด สิบเก้า นี่คือตัวที่ทำให้หยุดชะงักทุกอย่าง
กระทบทุกวงการ
กระทบทุกวงการจริงๆ
นะครับ
ซึ่ง The Glass Girl เนี่ยก็มีการกลับมาโดยมีการใส่แฮชแท็กว่า Revolution
อื
ฉีกลุกไปเลย
ม Revolution เป็นดิจิมอนเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็กดกันทามาโกะกันอย่างสนุกสนานเลยยิงชาร์จกันปังปังปังอะไรเฮ้ย
กดทามาก็จิทามาโกะนั่นแปลว่าไข่ไก่
ได้ครับไข่ไก่ฟาด
พี่เรียนญี่ปุ่นพี่เรียนญี่ปุ่นขั้นไหนมาเนี่ย Revolution มันเปลี่ยนไปอีกแนวหนึ่ง
เปลี่ยนไปแล้วได้เลย
อ่า
ทีนี้สิบคนที่ยังมีสถานะ active อยู่ตอนนี้เปลี่ยนลุคเป็นเจ้าหญิงเลย
เปลี่ยนผมชอบชุดเซมมาก
เออ
ชุดน้องๆเนี่ยน่ารักมากเป็นเจ้าหญิงเลยครับ
เป็นเจ้าหญิงเลยครับผมใช่ครับเออซึ่งแน่นอนครับว่าช่วงระหว่างเนี่ยที่หายไปเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนนะก็ยังมีการ interactive กับแฟนคลับอะไรยี่เหมือนเดิม
ครับ
ส่วนเรื่องของ photo set ก็ยังคงมีเหมือนเดิม
อ่า คืออะไรฮะมีแทบทุกวงอ่ะ
ยังมีก็แทบทุกคนซึ่งบอกเลยว่าแต่ละคนเป็นลุคมาคนที่ดูเป็นเจ้าหญิงก็เจ้าหญิงเจ้าหญิงซะเหลือเกินส่วนคนที่ทรงดู
อืม
แบบเข้มเข้มอะไรประมาณนี้ก็เปลี่ยนลุคมาแบบใช้ได้เลยนะ
อื ม
ด้วยคอนเซปต์
ครับ
Road to Queen
อืม อ๋อ การเป็นเจ้าหญิงไง ราชินีเจ้าหญิงต่าง
อ่าเป็นเจ้าหญิงกันตอนนี้เป็นเจ้าหญิงกันแต่เล็กๆน่ารักน่ารักค่อยๆไต่ไปค่อยๆไต่ขึ้นไปเป็น
ๆอืม
Road to Queen อะไรประมาณนี้
อื ม
ซึ่งแน่นอนครับมาพร้อมกับเพลงที่สอง
อ่าเพลงที่สอง
มันเป็นมันเหมือนกับว่าเป็นการขอบคุณที่แฟนคลับยังอยู่ยังคอยคิดถึงกันชื่อเพลงว่าขอบคุณที่คิดถึงกันในส่วนของตัว
ครับ
เอ็ม วี ก็ไม่ต้องสืบมานะก็เจ้าหญิงทรงก็แบบหวานๆนะฮะผู้ฟังน่าจะเดากันออกนะฮะว่ามันจะอารมณ์ประมาณไหน
ขอบคุณนะที่คิดถึงกัน อยู่ เคียงข้างไม่ทิ้งกันไป อยากขอบคุณทุกความห่วงใย ที่ดูแลกันเสมอ ขอบคุณรักที่มีให้กัน คอยปลอบฉันในวันที่ต้องเสียใจ โอบกอดฉันไว้ ให้ก้าวต่อไป พร้อมๆกัน
ช่วงระหว่างเนี้ยอันเนี้ยคือคือภาพรวมใหญ่ๆภาพรวมใหญ่ๆที่เกิดขึ้นจนงานล่าสุดเนี่ยที่ได้ทำการออกงานไปเนี่ยก็คือ Idol Exchange
อ่า Idol Exchange
Idol Exchange ซึ่งต้องขออนุญาตแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าวันที่ทำการบันทึกเทปเนี่ยคือวันที่สิบสองสิงหาคมโอ้วันแม่แห่งชาติพอดีก็จัดกันเนี่ยคือวันที่หนึ่งกับสองสิงหาแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะในเดือนกันยามีแน่นอนครับผม
มีทุกเดือนอ่าก็ก็ดีนะ ก็ดี
ก็ดีก็ดีใช่ครับ
นะฮะ แต่ผมเห็นว่าเห็นเขามีช่อง YouTube ของเขาเองด้วยนี่
ใช่แล้วก็มีบล็อกต่างๆของน้องๆด้วยนะบางทีก็ไปถ่ายงานนู้นถ่ายงานนี้บ้างอย่างอย่างอันเนี้ยคืองานล่าสุดที่ตัวพี่เองมีโอกาสได้ไป
อ่า
พอเข้าไปเท่านั้นแหละคุณเอ๋ยต่อคิวเยอะมาก
เย็นใหญ่ล่ะ
คนถ่ายคนไปถ่ายเชกินี่คือเยอะจริงๆคือแบบเฮ้ย
เยอะเยอะ
คืออย่างที่บอกอะตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะตั้งแต่แรกเลยเนี่ยฐานแฟนคลับก็เยอะอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเปิดวงจนตอนนี้เยอะยังไงก็เยอะอย่างนั้นและมีแนวโน้มจะสูงขึ้นด้วยส่วนถามว่าวัยไหนบ้างก็บอกได้คำเดียวครับว่าแทบทุกวัยนะฮะวัยเด็กแทบไม่เคยเจอแต่วัยกลางคนนี่ส่วนใหญ่
อืม ก็ standard ก็อยู่ประมาณนี้นะ คนที่ตามไอดอล
อ่าใช
นะฮะคนวัยทำงานวัยรุ่นพวกนี้จะอยู่ standard เป็นหลัก
่ อืมจะอยู่ standard ไปเลยละ
ก็ลองไปตามเอาแล้วกัน
อ่าใช่
นะฮะ
อันนั้นอันนั้นคืองานภาคปกติข้อมูลภาคปกติเนี่ยเท่าเท่าที่รวบรวมได้จบแค่นี้แต่หลังจากนี้ประสบการณ์ล้วน
เอายังแล้ว เชิญเล่าไปเลยครับ แต่เพียงผู้เดียว เพราะผมไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะครับ
<laughs> ประสบการณ์ ประสบการณ์เนี่ยมีกันมาเริ่มต้นเลยเนี่ยตั้งแต่นู่นเลย part ไหนที่ยังไม่ได้เล่าก็คงจะหนีไม่พ้นตอนงานเดบิวต์นี่แหละขอย้อนไปตั้งแต่งานเดบิวต์กันสามสิบพฤศจิกาอันนั้นยังเล่าได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
ครับ
นะฮะ ตอนนั้นก็ไปในฐานะโอตาคนนึงเนี่ยแหละ
อืม
โอตาคนนึงที่ชอบตามนี้เพราะเดิมทีเนี่ยเราตามเนี่ยเราตามเอเชียแต่ตอนนี้เอเชียเก็บไปแล้วไง
เออ
แต่ก็ยังวนเวียนในในหน้าที่ในงานในงานของไอดอลอยู่นะเป็นเป็นพิธีกรใน Idol Master อยู่
ครับ
ก็ตามไปเชกิตามอะไรไปนู่นนี่นู่นนั่นได้มาดูความสามารถกันคนที่เข้าไปในงานนั้นเนี่ยก็ตกประมาณเยอะเหมือนกันนะตอนนั้นก็ประมาณสามสิบกว่าชีวิตอยู่นะ
อืม
ก่อนที่จะมีงานเดบิวต์เนี่ยมันมี item item หนึ่งซึ่งในเพจแตกไอดอลเนี่ยได้มีการรีวิวไปแล้วเรียบร้อย
อ่า รีวิวไปก่อนแล้วนะครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ
รีวิวไปก่อนหน้านู่น
เป็น box set เลยใช่ไหม
box set เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่า ตอนนั้นเรายังคุยกันอยู่ตอนอยู่ข้างนอกอะคุณผู้ฟังว่า เจ จ็ดร้อยห้าสิบเลยเหรอ
เจ็ดร้อยห้าสิบแต่ถามว่าหลังจากที่ซื้อไปแล้วเนี่ยพอมาดูเนื้อหารายละเอียดอะไรข้างในนะถามว่าคุ้มค่าไหมเฮ้ยมันก็คุ้มอยู่นะ
ผม
ตอนนั้นเนี่ยที่ได้หลักๆเลยเนี่ยมันจะมีนี่ก่อนเลยบัตรเชกิ
อ่าบัตรเชกิ
มันจะมีมันจะมีบัตรเชกิถ่ายถ่ายคู่กับ member ใครก็ได้อันนี้เราเลือกเอง
ครับ อ่าโอเค
แล้วก็มีบัตร two shot เป็นชามิด้วยถ่ายถ่ายโทรศัพท์แล้วก็อะไรอีกอะ
มีอะไรอีกไหม
แล้วก็มีนี่มีโปสเตอร์ของ member คนหนึ่งเซ็นมือนะอันนี้เซ็นมือ
เซ็นมืออ่าโอ้ดีครับ
เซ็นมือซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้มิลกี้นะฮะซึ่งตอนนี้มิลกี้อยู่ไหนเจ็ดไปแล้ว
มิวกี้ มิวกี้แกะไปแล้ว
แล้วก็มีเชกิเนี่ยก็มีรูปเนี่ยรูปของ member เนี่ยอยู่ประมาณ ห้ารูป
ครับ
มี มีรูปที่ถ่ายโพลารอยด์เนี่ยสองรูปแต่หนึ่งในสองรูปเนี่ย member เซ็นเองอะไรประมาณนี้ก็มีโปสเตอร์วงด้วยนะแล้วก็มีโปสเตอร์รวมแบบ full team เลยนะตอนนั้นเนี่ยยี่สิบคน
ครับ
บอกได้เลยครับว่าตอนนั้นเนี่ย พี่สั่งในแบบ pre-order ได้นะพี่สั่งแบบนี้ไง pre-order เขาลดให้เหลือเจ็ดร้อย
อ๋อดีมันหน่อยลดมาห้าสิบบาท
และเขายังลดให้อีกห้าสิบบาทด้วยนะในการซื้อครั้งต่อไปคือซื้ออะไรก็ได้แล้วลดให้เลยห้าสิบบาท
โอ้ดีจังเลยถ้าเขามีถ้าเขามีน้ำดื่มก็ซื้อเลยห้าขวดฟรี
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> ขวดละสิบบาท
ซื้อพวกเชกิชาเมะอะไรพวกนี้สิเออทีเนี้ยพี่ก็ไปใช้ไปถ่ายรูปไปอะไรพวกนี้ว่ากันไปมีการแท็กกันใน
อ๋อ
ไอ จี กันใน ไอ จี ส่วนตัวพี่เองนะเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับผม
แล้วก็ member บางคนก็ตอบมาบางคนส่งหัวใจกดอะไรมานี่นั่นว่ากันไปอันนี้ก็แต่เข้าไปงานต่อมาที่เจออันนี้ก็เล่าไปละตั้งแต่ อี พี สุดท้ายมั้งของซีซั่นก็คืองาน Cat Food อย่างที่บอกครับว่า Food Devil ชื่อก็บอกแล้วเป็นงานเกี่ยวกับ
อาหารแมว
อาหารอาหาร แต่งานก็จะมีขายแต่พวกปิกัสนะฮะแล้วก็มีพวกแบบอาหารทูน่าเหลวอะไรแบบนี้ทูน่าสดตับอะไรกูจะบ้าเหรอ
<laughs> ไม่รู้อ่ะก็เห็นบอกแคทฟูดิวัลตอนแรกฟังเป็นอาหารแมว
ถามว่า The Glass Girl เนี่ยทำอะไรกิน
เออมันต้องมีมันต้องมีทำอาหารนี่
ก็ แน่นอนทำจริงๆครับไอติมหลอด
อ่ารู้เลยครับ member ทำอาหารไม่เป็นตอนนั้น <laughs> เลยเอาอะไรง่ายๆมา ไอติมหลอดใส่น้ำหวานใส่น้ำแข็งแล้วมาคึกคักคึกคักคึกคัก
ไอติมหลอด ไม่ใช่น้ำหวานน้ำอัดลม
เออ
แล้วตอนนั้นขายกันแท่งละยี่สิบ
เอาจริงๆถ้ายี่สิบบาทถ้าเป็นมือ member ทำเองก็ซื้ออ่ะเออ
อ่าแต่ประเด็นคือถ้าคุณอยากจะมีโอกาสลุ้นถ้าคุณได้ลุ้นอยากใช้ดวง
ฮะทำไมฮะอ๋อไอทำไมฮะ
ถ้าคุณอยากใช้ดวง
ไอติมมี เอส เอส อาร์ เหรอฮะ
ไม่ใช่ ได้มีโอกาสจับฉลากนะฮะ
โอ้
ได้ลุ้นเชกิหรือชามินะฮะ
โอ
หรือไอ้ติมฟรีแท่งหนึ่ง
อืม
คุณต้องซื้อไอติมถึงสิบแท่ง
โอ้สองร้อยเลยเหรอ แล้ววันนั้นเป็นไงซื้อไหม
เซอร์
ในเพจของเราเนี่ยไม่มีคนลงทุน ก็มีพี่ออยเนี่ยแหละครับ
ทำ ก็มีพี่เนี่ยแหละที่ที่ลงทุนก็ลงคนเดียวด้วยนะคนอื่นไม่มาร่วมหาเลยนะซึ่งก็ถึงได้ถามตั้งแต่
ใช่
อี พี นั้นเลยว่าขนาดฉันลงทุนคนเดียวมีใครจะมาร่วมหากับฉันไหมล่ะ
<laughs> โควิดเงินมันหายพี่
แกคิดว่าเกินฉันไม่หายแล้วไอ้
<laughs> บ้าบอจริง แล้ววันนั้นเป็นไงซื้อไปสิบแท่งได้จับฉลากเลยดิใช่ไหม
จับฉลากมาขึ้นมามันจะมันจะชัดว่าคุณจะได้อะไรเปิดมาอักษรตัวแรกสระไอ
อ๋อ ใช่เมะใช่เมะ
ไอติมฟรี
ไอติม
และและประเด็นคือฉันกินคนเดียวสิบแท่งอ่ะอุณหภูมิร่างกายในตัวฉันก็ลดฮวบไปทีนี้กู กินไปสิบเอ็ดแท่งแต่ตอนนั้นนะฮะกินอะไรเสร็จพี่ก็หาก็รีบหาของที่มันแบบให้มาแก้ทางกันหมาล่า
เออเอา
พอดีบุ้งข้างๆเขาทำหมาล่าย่างอยู่ไส้กรอกบอกเลยอร่อยมาก
อ๋อโอเคเออดีหน่อย
ของวงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละแต่ว่ามาแก้ทางกันหน่อยกินไอ้นี่ไปแล้วกินไอติมเออพอช่วยได้ นะฮะหลังจากนั้นพี่ก็ซื้อมาอีกสิบแท่ง
อืม นะ เอาอีกแล้ว
เอาอีก
เฮ้ยพี่เฮ้ยแกนี่แกเป็นคนไม่ยอมคนจริงๆนะเนี่ย
เปิดมาหยิบปั๊บปั๊บรูปเดิมเป็นสระไอ
ไอติม ไงล่ะครับพี่ชายผมสุดยอดสี่ร้อยบาทไอติมฟรีสองแท่ง
ประเด็นคืออย่างนี้ถ้าคิดว่าคุณกินไม่ไหวสามารถโยนให้ member ช่วยกินได้
เออนะเดี๋ยวแบ่งให้น้องๆเขากินกัน
เพราะคนอื่นก็แบ่งอื่นเหมือนกันเพราะบางคนซื้อหนักกว่าฉันอีก รวดเดียวไปเลยยี่สิบแท่งบางคนก็สามสิบแท่งก็มีเหมือนกันผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือกลายเป็นตอนนั้นได้เปิดโรงทานเฉพาะกิจนะฮะอย่างกับโรงเก
เนี่ย บูธข้างๆก็ได้กินอะไรเย็นๆจริงๆพี่จริงๆพี่ออยถ้าเกิดว่าพี่จะซื้อเยอะขนาดนั้นอะเอาง่ายๆนะถ้าพี่ถ้าพี่สมมติว่าพี่กินไม่ไหวอะเอาถุงพลาสติกมาอันหนึ่งถุงพลาสติกประมาณถุงใส่เป๊ปซี่อะเราเลิกออกไหมมันจะมีถุงไข่เป๊ปซี่แบบสิบสองบาทอะไรพวกเนี้ย
อ่าใช่ อ่า อ่า
พี่ก็เอาไอติมสิบแท่นั้นอะเอามาใส่ถุงไว้แล้วพี่ก็ปล่อยให้มันละลาย
อ่า
พอมันละลายเสร็จปั๊บพี่เอาไม้ทิ้งไปเอาหลอดเจาะ
อ่า
นั่นแหละได้น้ำเลยหนึ่งถุง เอ๊ะเดินงานเดินงานไปเรื่อยๆสบายมีน้ำกิน
โอ้สบายกับผีไงตอนนั้นฉันยืนอยู่กับที่
<laughs>
ออกไปไหนก็ออกไปได้คนล้อมแต่มันก็ยังไม่จบเวรจบกรรมกับไอติม
ยังอีกเหรอ
เหลืออยู่ห้าแท่งสุดท้าย member ประกาศเลยจ้าไอติมแท่งละร้อย ราคากู up มาห้าเท่าแต่แต่แต่
แต่อะไรล่ะ
ซื้อปั๊บ ลุ้นแค่สองอย่างเชกิกับชาเมะแค่นั้น
อ๋อ ตัดไอตัดไอดีเฟียไปเลย อย่างน้อยคือได้ลุ้น
แต่เดฟี่ออกไปเลย
ได้ลุ้นของดี
เพราะมันเหลือห้าแท่งสุดท้ายในการทำวัตถุดิบแล้วมันหมดแล้วหมดเลยไง
วันนั้นครั้นี้คือห้าแท่งเนี้ยคือได้ของดีแน่นอน
ก็เลยจัดไปหนึ่งแท่งถ้วน
หนึ่งร้อยผลสรุปได้มาเป็น
หนึ่งแท่งจาเมะก็ยังดีแล้ววะ
ก็ยังดีก็ยังดี เดี๋ยวไปป้ายยาเลยดีกว่า อ่า ไป
ป้ายยาอ่ะไปเลยจ้า
ไปป้ายยาครับ อย่างที่บอกป้ายยาหนึ่งคนต้องเป็นพี่ออยนะ เพราะว่าพี่ออยเป็นเจ้าของเรื่องนะครับ พี่ออย ป้ายใครดี
เออยาก
ยากเลยใช่ไหม ใครก็ได้ ใคร
ยาก
เอาคนที่เจอแรกๆเลยแล้วยังอยู่ถึงตอนนี้ก็ได้
เจอแรกๆแล้วอยู่ถึงตอนนี้เนี่ยคือมีคนหนึ่งแต่ที่เพิ่งเจอแล้วรู้สึกว่าสะดุดตา
อืม ครับ
ก็มีอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ใครเอ่ย
โอ้โหตอนนี้คือสองคนไง
อ๋อ
แต่มันต้องเลือกไงประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ยการไปดีๆมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันเลือกยากคุณผู้ฟัง อ่า
มันเลือกยากจริงๆ
เอาเอาสรุปให้ดี อ่าตกลงเลือกใครครับ
ถ้าจะป้ายจริงๆนะก็ป้ายคนนี้ละกันคุณไข่
คุณไข่มุก อื
อ่าไข่มุก
มไข่มุก The Glass Girl
ไข่มุกไข่มุก
คนนี้มีอะไรดีฮะ
คนนี้ได้มีโอกาสไปเจอตั้งแต่นู่นละตั้งแต่นู่นละไอดอลมาเก็ตหลังจากนั้นเนี่ยก็เจอกันมาเนี่ยก็แทบจะเกือบจะทุกงาน
เกือบทุกงาน
จนจนกระทั่งที่ว่าตอนนี้จำชื่อพี่ได้กันเนี่ย
อ่ะจริงเหรอ เอ้ย
จริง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 
เอ้ยดี
ทักปุ๊บคือเจอเราเรียกแล้วถูกก็ใช่เลย
เอ้ยนี่ก็ดีนะ
เออ
ไปงานบ่อยมันจำได้ไง
ตอนนั้นยังอยู่มัธยมอยู่มัธยมปลายจนตอนนี้นี่คือแบบโตเป็นสาวแล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เห็นเลยนะคือในเรื่องของความสดใสแล้วก็ในเรื่องของพัฒนาการที่แบบว่าดูแบบเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอืมอะไรประมาณนี้แต่อย่างที่บอกอะที่เจอแล้วสะดุดตาอีกคนเนี่ยคือจ้า
โอเค
ตอนนี้ก็เจอแบบนี้ด้วยเหมือนกันประมาณนี้เราพูดแค่นี้พอนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าวันนี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เราป้ายยาหลัก
เราต้อง
คนป้ายยาหลักเนี่ย
ใช่ ป้ายยาหลักคือไข่มุก
ที่ป้ายยาหลักวันนี้ก็คือไข่มุกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตามผลงานของน้องไปด้วยก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยมีติดตามมีอะไรพวกนี้เนี่ยไปคุยกับน้องได้นะตามแอปที่น้องๆเนี่ยเขาลงไว้ทั้ง วี บี บ้างก็มีอะไรพวกเนี้ยตามแอปอะไรพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดบางทีก็อาจจะมีโผล่ในมาไลฟ์ใน ไอ จี บ้างก็มี
ก็ลองไปตามเอาได้ละกันนะครับ
นะฮะ โอเค
นี่คือ The Glass Girl นะใน อี พี นี้ อ่ะ หมดเวลาเพียงเท่านี้นะ วันนี้ตอนนี้ยาวพอสมควร
อืม
นะฮะ
ยาวยาวยาวตอนนี้ยาวจริงเพราะว่ายอมรับว่าวงนี้เนี่ยข้อมูลเยอะ
ข้อมูลเยอะประสบการณ์ก็เยอะ ใช่แล้ว วันนี้พี่ออยลุยเดี่ยวเต็มที่นะสำหรับผมไม่ได้ทำอะไรมีแต่ปล่อยมุกอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ก็เข้าใจตรงนี้เพราะว่าผมก็แบงค์เหมือนกันอ่ะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังกันชอบอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ อ่า
ครับผม
เจอกันใหม่นะฮะทุกวันพฤหัสนะครับหนึ่งทุ่มนะครับ ทุกช่องทางของ Feedpod พร้อมกันนะครับ ก็ อี พี นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า จะเจอกับวงอะไรก็ลองเม้นลองแชทมาบอกใน Facebook Page หน่อยละกันนะครับ วันนี้เราหมดลาไปก่อน เจอกันพฤหัสหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แตกลายไอดอลซีซั่นสองติดตามกันได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าหนึ่งทุ่มตรง ติดตามรายการย้อนหลังทุกตอนทุกซีซั่นได้ที่ YouTube Channel Feedpod Spotify Apple Podcast Google Podcast Pillowcast และ Anchor dot เอฟ เอ็ม Search แตกลายไอดอลและร่วมติชมรายการได้ที่ Facebook Fanpage ของ Feedpod หรือแฟนเพจของรายการ Search แตกลายไอดอล T E A K L I N E I D O L
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง ฟีดพอดสองพันสิบเก้า แอท จีเมล ดอท คอม ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราก็ขอขอบพระคุณ Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.